อืม อร่อยไหม
Stay Home มาแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำพริกทอดยัดไส้นะเรามาดูกันก่อนว่าใส่อะไรบ้าง ก็มีกระเทียม มีรากผักชี มีเม็ดพริกไทยนะครับ แล้วก็มาตำรวมกันนะเขาเรียกสามเกลอนะครับ หลังจากที่เราตำเสร็จครับ เราก็จะไปคว้านเม็ดพริกจากด้านในออกไปนะครับผม เพื่อที่เราจะนำหมูเข้ามาใส่นะครับ นี่เราจะคว้านอย่างนี้เลย ครับหน้าตาเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นเรามาเตรียมไส้ในนะครับ ผมก็มีเนื้อหมูนะครับ มีสามเกลอที่เราตำเสร็จเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็มีผงปรุงรสนะครับ ผมต่อด้วยน้ำปลาสัก1ช้อน คลุกส่วนผสมให้เข้ากันครับ ตบท้ายด้วยต้นหอมนะครับ นี่โรยไปอย่างนี้ แล้วก็คลุกต่อไปครับ ให้เนื้อทุกอย่างเข้ากันผสมกันอย่างลงตัว หลังจากนั้นเราก็ นำมาใส่พริกที่เราคว้านเตรียมไว้นะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะให้เต็ม แบบพอดีนะไม่ต้องทะลักนะครับผมนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ และส่วนที่ขาดไม่ได้นั่นคือแป้งครับ นี่มีแป้งสาลีครับ ผสมแป้งปรุงรสนิดหน่อยนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะนำไข่ไก่นะครับมาผสมแล้วก็มีน้ำเย็นนะครับ
คนให้เข้ากัน อืม
ผสมเข้าไป หลังจากส่วนผสมเตรียมแล้วครับ เราก็คนทุกอย่างให้ผสมเข้ากัน
ค่อยๆคน
นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะคนไปเรื่อยๆนะครับ จนทุกอย่างลงตัวนะครับผม พร้อมแล้วก็ตั้งไฟเลยครับผมนี่เทน้ำมันลงไปครับ รอจังหวะน้ำมันร้อนๆกำลังเดือดนะครับผมเราก็นำพริกนะครับ ชุบแป้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วลงไปทอดเลยครับ นี่
อืม
โอ้ยหอมมาก หลังจากนั้นเราก็ลองอีกสูตรนะครับ โดยการโรยเกล็ดขนมปังนะลงไปทอดครับ ดูว่าทั้งสองแบบอันไหนจะอร่อยกว่ากันนะครับผม หลังจากที่ทอดเสร็จครับ เรายกมาวางให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับผม หอมมากหน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ ทั้งสองแบบเลย หลังจากนั้นเราไปจัดจานครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ น่ากินมากเราก็ลองผักด้วยครับ ผักทอดนะครับ เหมือนเมื่อวานที่เราทำนี่เอามาเสิร์ฟแล้วครับ พร้อมรับทานแล้วครับ
ลองกัดดู อืม อร่อยไหม อืม